สวัสดีครับ ไม่มีคนอ้าวอยู่นั่นไง ไม่อยากเจ้า
ทำลายหลักฐานนะเจ้า
เดี๋ยวไปพอครับน้องนภานะครับ ให้ลงนี่ไปได้นะครับเราต้องมาลงตรงเพครับ ฮ่าจบดีวันนี้อุ่นขึ้นมาแหมน้อยครับ
น้อยหนึ่ง
จากเซาซีวันนี้เหลือลบสิบแปดครับ ลบเซาซี
เธอมาทงมาทายอย่างเธอเนี่ยฉันสวยแล้วกะ
โอ้ยสวยเสมอครับ
เย็นหัว
อันนี้ก็เป็นหน้าที่แหมอย่างหนึ่งนะครับ ที่น้องนภาจะต้องได้มาทำ
ปัจจัยเจ้ามันเป็น หน้าที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
แม่นเจ้าก็คือว่า เราจะต้องเอาขยะมาทิ้ง เนาะ
ถูกต้องแม่นแล้วเจ้าเพราะไง
ครับ
เย็นมันจะเย็นย้อนย่ำหิมะเนี่ย
ครับ นี่ก็จะเป็นเอ้ย
เป็นวิบากกรรม
จัดแล้วถ้าอย่างนั้นมาจ่วยจูมงฮบนะครับ จัดนี่ก็เลยต้องมาชดใช้กรรม เพราะไอ้ตอนนี้กี่โมงเนี่ยสี่โมงป่าย
สี่โมง
คนเปิ่นพอเริ่มออกกำลังกายกันละ
เห็นไหม
พวกนะ เดินอยู่หิมน้ำนะครับคันน้ำนะพอใส่ชุดขาวเลยนะ
หนาวจะได้ประกอบออกกำลังกายนะ
แม่นครับโอ้ยหน้าฟ้อนหน้าฝนใช่ไหมเนาะคนหลาย
โอ้มาดูน้ำไหลนี่เป็นน้ำแข็งหมด
เออเออ นี่เราหลุมนี่เรา คุณแม่
มาดูมาดู น้ำแข็ง
อันนี้น้ำล้นมา
โอ้ย
หาแค่อี้ถ้ามันเป็นตื่นเต้นเดี๋ยวแมลงนี่จะปาไปพอปุ่นครับ ที่สะพานบ้านฝ่ายกั้นน้ำฮะ อันนี้คือน้ำมันสูบขึ้นมาแล้วใส่แท่งแล้วมันล้นนะครับ แท่งอยู่บนดอยป่ะครับ เออลงไปฮะลงไปฮะ
เดี๋ยวลอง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 อ๋อ โอ้น้ำแข็งหมดเลยเนี่ย
เป็นน้ำแข็งแล้วครับเพราะว่าไอเหมือนกับไอ้ตีปลาไปพอหลังอะที่เป็นภูเขาเลยอะ ขนาดน้ำยศนะตั้งหลังก็เป็นเจี้ยครับ
เย็นเจ้าเย็น
อุณหภูมิมันติดลบเนาะ ช่วงนี้ดีหน่อยครับลบสิบแปดครับ
ดีหน่อย
ดีมาหน่อยอุ่นมาหน่อยครับ
ดีมากเลย
อยู่กันตามสภาพเจี้ยครับ
ตอนเนี้ย
ถ้ารอดจากหนาวนี่ไปได้ก็คงจะรอดไปได้ตลอดละ มือแตกอย่างแตกหมดครับ ไอ้นี่ อันอันวะวะนี่แต่ก่อนมันเป็นอันเก่า นี่เป็นอันใหม่ครับ
ใครถามน่ะ
อธิบายให้ฟังว่าอันนี้
อ๋อ อ๋อ
นี่มาสร้างกันตอนตอนเขามาใหม่นี่มันไทยนะครับ
อ๋อ เอาตีเคลียร์มาแล้ว
เอาไปอย่างครับ
เอาของมาเคลียร์นี่ก็เจ้า โอ้ยได้
นี่จะได้มาถามเผาเสียกัน <laughs> น้องนภานี่ หนาวขนาด
นี่เจ้ามานี่เอาเป็นอย่างถึงเผาถามเผาเสื้อเดี๋ยวจะขึ้นพอนะเจ้า มา มาเดี๋ยวเดี๋ยวพอไอ้สีเสื้อไอ้สีไพ่เดี๋ยวเจ้า เทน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  บินข้ามมาแล้วจ้ะ
เปิดจะได้ครับ
ป้าดถอดตัวเจ้าดูดู ขี้จะนะเจ้านะ ขี้จะนี่คือภาษาเหนือก็ ภาษากลางก็คือน่ารังเกียจนะคะ ดูค่ะดูสภาพค่ะเอ๊ะ
คนทำงานครับ
เปิดหน้าเปิดตาคือ เอฟ ซี แล้วกะ
เปิดไปได้โคโรนา
<laughs> เอา เปิดน้อยแน่อยู่สองคนจีวีมีโอ้ยรอขึ้นจัดหนักนะเจ้านะ
ครับครับ
งามคนมาจัดหนักค่ะ เป็นจะได้เจ้าช่วงนี้มาอยู่ฟาร์มไม่ได้กี่เดือนแล้วเจ้า
จะหกเดือนนี่แหละครับ
อืมแหมกี่วันเจ้าจะหกเดือนนี่
ก็ เป็นประมาณสิบกว่าวันครับ
แม่เป็นจะได้พ้องเจ้าขอสัมภาษณ์
ตื่นตีห้าครับ
ตื่นตีห้าทุกวันเลยกับเจ้า
ฝนจะตก แดดจะออกทุกวันครับบ่มีวันหยุดนะครับ
อื
ฝนจะตกแดดจะออกหิมะจะตก
ม
จะลบ สิบลบสาวลบแต่ต้องตื่นนะครับบ้านไก่มันไม่ได้กินข้าวนะครับไก่มันจะตาย
เอาแม่นออกก็ได้นะเจ้า สัมผัสว่ามันเห็นหน้าเห็นตานะ
บอกได้ยินแหละครับแหละ
เจ้า
อ๋อครับ
แล้วเป็นจะได้ต่อเจ้า งานแล้วเจ้าโอเคก็เจ้า
โอ้ยทำงานมันก็เหนื่อยนะครับ
อู้ไทยอุ้มยังมา เป็นยังไงบ้างคะทำงานค่ะระยะเวลา
เอามือบังกล้อง
เออเป็นยังไงบ้างคะระยะเวลาหกเดือนนะคะที่อยู่ฟาร์มไก่นะคะ
สบายครับสบาย ทำงานไม่หนักนะครับแต่ว่ามันมันไม่ได้หยุดแค่นั้นเองครับ
ชิน ชินหรือยังคะ
ชินแล้วครับ ชินแล้วก็ชาครับ
<laughs>
<laughs> ชาทั้งร่างกายและจิตใจครับด้านชาไปหมดแล้วครับ
เจ้านายใจดีไหมคะ
โอ้โหเจ้านายนี่ใจดีครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับตังเมหน่อยนะครับ <laughs> นินทาเจ้านาย
เอาไม่ได้ตังเมหรอกค่ะเขาเรียกว่า ยางมะตอยค่ะ
เขาจ่ายเงินเดือนให้เราก็ดีแล้วนะครับ
ค่ะ ทำงานที่นี่เงินตรงทุกเดือนไหมคะ
ตรงครับ จะเลทไปบ้างก็เพราะแกลืมนะเพราะแกไอ
อืม
หากระป่านะครับ
ตอนนี้อยู่ที่นี่
มาแล้วครับปักแขโย
ห้าเดือนนี้ได้เงินเดือนเพิ่มหรือยังคะ
ยังครับ
ได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็
ไม่ต้องเป็นเงินไทยค่ะ ไม่ต้องค่ะ
อ๋อสามล้านสองครับ
อ่าสามล้านสอง
ครับ
ต่อคนเหรอคะ
คู่
<laughs>
<laughs> โอ้ยถ้าต่อคนนี่ไม่ไปไหนแล้วครับผม <laughs>
อ๋อก็เรียกว่าต่อคนค่ะ
ครับ
อืม แล้วมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมคะ
<sighs> มันหนาวนะครับ ก็ดูแลตัวเองครับ ก็ต่อสู้กันต่อไป
อืมค่ะ
ครับผม ใคร อยู่ที่ไหนก็ต้อง
สำหรับคนที่อยากจะมาทำงานที่เกาหลีคะ
อดทน
ตอนนี้คนที่อยู่ไทยค่ะ ที่สอบถามเข้ามาค่ะว่า อยากไปทำงานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
คิดเลี้ยวครับ
อย่าง อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะค่ะ
คิดเลียว
ฮะ
คิดเลียว
โห
รอครับ รออย่างเดียวครับ ก็ไม่มีอะไร
รออะไรเหรอคะ
รอครับ รอเมื่อถึงเวลาก็จะได้มาเองครับ ช่วงนี้
อืม
ยังไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่เปิดประเทศนะครับ ไวรัสโคโรนาครับ เป็นไวรัสนะครับ ครับดูดูนู่นครับ
ดูไหนคะ
หิมะเริ่มละลายแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
ตรงไหนคะ หมู่บ้านแล้วเหรอคะ
อ่า บนดอยครับ
เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อยนะคะ
ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านเล็กๆครับ นี่ครับ อ่า ทีนี้เรามาถามน้องนภาบ้างนะครับ
<laughs> ถามอะไรคะ
<laughs> มาทำงานที่นี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ชอบค่ะ ชอบที่นี่ค่ะ
อากาศดีไหมครับ
อากาศ อากาศดีค่ะ แต่
อ๋อ
แต่จะหนาวนิดนึงนะคะ จะหนาวกว่าที่อื่นนิดนึงค่ะ
ครับ คือถ้าอุณหภูมิเขาบอกว่าลบยี่สิบเอ็ดที่นี่จะลบประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็จะบวกไปอีกประมาณสององศาถึงสามองศาเนี่ยแหละค่ะ ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่นะคะ
ก็ อ่า ครับ เพราะวันนั้นเห็น
ค่ะ
อ่า ตรงโทรศัพท์บอกว่าลบยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ส่งนี้มาให้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะของเรานี่อยู่แบบ ในหุบเขานะครับ
ค่ะ ทำงานที่นี่ happy มากเลยนะคะ
ครับ
ดูสิคะ
ก็
เป็นแม่บ้านนะคะ ใครที่คิดว่ามาทำงานที่เกาหลีแล้วสบายนะคะ ดูนะคะ
ขูดขี้ไก่ทุกวัน
ใครที่คิดว่าเรามีเงินมีทองเยอะแยะมากมายนะคะ ดูนะคะ กว่าเราจะได้เงินแต่ละบาทมานะคะ
ครับ
เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ เราต้องเหนื่อยแค่ไหนนะคะ
ไอ้เผาขยะนี่เราหนีไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไฟลาม <laughs> แถวนี้เป็นป่านะครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องเฝ้านะครับ
เกิดไฟไหม้เหี่ยตาย
ไฟไหม้ฟาร์มงัวปะนี่
โอ้
<laughs> ตาย ตาย ตาย
มีอะไรจะถามอีกไหมคะ
ก็อยากให้น้องนภาเล่าดีกว่าครับว่า
ว่า
อยู่ที่นี่มีแต่คนถามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ
เป็นยังไงหมายถึงยังไงคะ
สบายไหม สบายกายสบายใจความเป็นอยู่กินดีอยู่ดีไหม
อ๋อ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเราอยู่อยู่ที่นี่เนาะ เราก็อาศัยอยู่บ้านรวมกันนะคะ
ครับ
คนงานก็จะมีอยู่สี่คนนะคะ รวมเราสองคนแล้วก็จะเป็นสี่คนนะคะ
ครับ
คือตอนเนี้ยเราก็แยกกันทำอาหารนะคะ ต่างคนต่างกินนะคะ อยู่ในบ้านเนาะ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายในบ้านไม่มีนะคะ เรามาทำงานฟาร์มส่วนมากงานฟาร์มก็จะเป็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจ๊ขี้หมูกันเจ้า
อยู่ฟรีกินฟรีเนาะ
เจ้า
ครับ
อยู่ฟรีกินฟรีนะคะ แก๊สฟรี น้ำฟรี ไฟฟรี ฟรีทุกอย่างนะคะ
ยกเว้นกับข้าวซื้อเอง
ใช่ค่ะ ถ้าไม่อยากซื้อก็กินแต่ไข่ก็ได้นะคะ ข้าวสารเขาก็มีให้ฟรีค่ะ
ที่นี่บุฟเฟ่ไข่นะครับ กินได้เต็มที่นะครับ
<laughs> ถ้าจะเก็บ ถ้าจะเก็บทั้งสอง สองล้าน สามล้านสองนะคะ เราก็ไม่ต้องซื้ออะไรนะคะ เราก็กินข้าวกับไข่ทอด ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียวกันนะคะ
ครับ ก็หน้ารูปไข่นะครับ
ส่วน อืม ค่ะ ส่วนการใช้ชีวิตที่นี่ก็เรียบๆง่ายๆนะคะ ไม่มีร้านค้าให้ไปนะคะ ไม่มีขนมให้ไปซื้อนะคะ ก็ส่วนมากก็จะมีรถผลไม้นะมาขายแถวๆนี้นะคะ ตรงหน้าเนี่ยค่ะ เขามาจอดขายนะคะอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะมาครั้งหนึ่ง
ครับ ตรงถนนนะ
ถ้ามีตังก็ได้ซื้อนะคะ ถ้ามีตังถ้าไม่มีตังก็ไม่ได้ซื้อนะคะ
ครับ
แค่นั้นแหละค่ะ การใช้ชีวิตก็เรียบๆง่ายๆค่ะ
แล้ว ครับ แล้วตอนนี้ตังค์เหลือติดกระเป๋าเท่าไหร่ครับ
ไม่มีค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง
ครับทนออฟซอ
มีอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดพันวอนค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย
ครับ ก็ตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้วนะครับ เราสองคนก็ไม่มีตังค์เลยนะครับ
ใช่
ไม่มีแม้แต่ในบัญชี
เพราะว่าอยู่ที่นี่มันไม่ได้ใช้ตังค่ะ
ครับ ก็ประมาณนั้น
เราจะสั่งอาหารครั้งหนึ่งจากร้านไทยนะคะ แล้วก็ไปมาร์ท คือมาร์ทเทอร์นะคะ
ครับ
สำเนียงก็จะพาไปครั้งหนึ่งเพื่อที่ซื้อกับข้าวตุนไว้ทั้งเดือนนะคะ แค่นั้นแหละค่ะ เดือนหนึ่งก็จะได้ไปเปิดหูเปิดตาหนึ่งครั้งค่ะ
ครับ ก็ถ้าโควิดไม่ระบาดเราก็จะได้ไปกินหมูกระทะครับ
ส่วนมาก
ไปซิกตั้งเนาะ
ตั้งแต่มาที่นี่ก็ได้ไปแค่สองครั้งเองค่ะ จะเข้าเดือนที่หกแล้ว
เพราะว่าไอ้ไวรัสมันระบาดหนักนะครับช่วงนี้
ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้ก็หนักไปเรื่อยๆนะครับ มาตรการอะไรก็ออกมา ก็ไปไหนก็ใส่แมสนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวนี้คนไทยติดโคโรนาเยอะแล้วนะครับ ที่เกาหลี
อืม
ครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ครับ งั้นวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ